นี่ลูกตื่นก็ได้แล้ว ครับพ่อโอเคครับพ่อ เอาเตียงเก็บกระเป๋าแบบ เก็บได้ไงวะ วันนี้พ่อจะมาไปเที่ยว เยี่ยมไปเลยพ่อเดี๋ยวผมเอาพ่อใส่กระเป๋านะ เฮ้ยมึงทำได้ไง ฉันแบกรถออกมาเลยเพื่อน นี่นายมีอะไรบ้างวะเนี่ย ฉันแบกรถออกมาแล้ว ฉันแบกเงินออกมาด้วย โอ้ยนายรวยจัง ใช่ ฉันจะเอาเงินก้อนนี้ไปเที่ยว เงินก้อนนี้เป็นของพ่อฉัน โอ้ถึงแล้วเหรอเนี่ย ที่นี่มันกว้างใหญ่มาก ใช่แล้วพ่อเราไปเล่นตรงนู้นกันเถอะ ใช่แล้ว โอ้ตรงนี้มีชาวต่างชาติท่องเที่ยวเยอะเลย ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่วู้สนุกมากเลย แต่เราต้องกลับบ้านแล้ว เราต้องเหลือเงินก้อนนี้ไปกินข้าว โอเคครับพ่อ โอเคครับ นี่มันเมืองอะไรนี่พ่อ ทำไมมัน มันเป็นอย่างนี้ มันคือเมืองที่ เท่มาก โอเค ชื่อกระต่าย เดี๋ยวฉันผมเก็บพ่อก่อนนะครับ อ่ะได้เลยลูก นายสรุปฉันขอถามได้เป็นนายเก็บพ่อไง ว่าไงเพื่อน เออ นายเก็บพ่อตรงไหน เออ ฉันเก็บไว้ใต้ตูด <laughs>